สวัสดีครับผมป๋องนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทำใบประเมินผ่านโปรครับ ว่าอ้าวมันจำเป็นแล้วต้องทำด้วยหรอแล้วทำกันยังไงครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ถามคุณอาร์มเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนบอกก่อนเลยนะครับว่าคือทางบริษัทหลาย ๆ ที่นะก็คงจะมีเรื่องของการพิจารณาผ่านโปร 3 เดือนบ้าง 4 เดือนบ้าง วันนี้ก็คงจะมาคุยในเคสตัวอย่างของผมเองนั่นเองนะครับที่ปรึกษากับคุณอาร์มว่ามีอะไรยังไงบ้างนั่นเองครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ย ผมจะไม่มีเลยครับ ก็คือแบบดูการทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็ในช่วงเดือนสุดท้ายในเดือนที่ 3 เราก็อาจจะมีทำแบบทดสอบนะครับ ความเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าบ้าง แล้วก็แจ้งไปเลยว่าได้หรือไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีการแจ้งบอกว่าอ่ะถ้าประเมินจากเบื้องต้นไม่ผ่านจะต่อโปรอีกเดือนหนึ่งไหมเพื่อประเมินนะครับ จะเป็นประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เมื่อได้คุยกับคุณอาร์มก็ทำให้เรา เพิ่งเข้าใจว่าเฮ้ย โดยทั่วๆไปเนี่ย บริษัทที่เป็นชั้นนำเขาทำแบบนี้เหรอเนี่ยแล้วเราไม่รู้เลยมาก่อนว่าเขาทำแบบนี้ วันนี้ก็เลยอยากมาแชร์กันนะครับ เพื่อจะได้พัฒนาองค์กรของตัวเองกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคำถามมันแรกเลยนะครับ ที่ผมถามก็คือ ควรมีแล้วควรประเมินอย่างไรบ้าง ของผมนะครับ3เดือนใช่ไหมครับ เขาก็คุณอาร์มก็แนะนำครับ จริง ๆ แล้วก็สามารถทำได้ ทั้ง ความสะดวกของแต่ละที่นะ อย่างเช่นเป็นทุก 1 เดือนนะครับ หรือว่าคุณอาจจะทำเป็นว่า 2 เดือนแรกแล้วก็อีก 1 เดือน สุดท้ายก็จะรวมเป็น 2 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือขอให้มีการระยะเวลาครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยจนถึงแบบ 3 เดือนหรือ 4 เดือนตามนั้นเลย แล้วก็มาแจ้งสรุปกับน้องๆนั่นเองนะครับ เราควรจะทำไว้นะครับเป็น ย่อยๆนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรล่ะ ก็คือเพื่อดูผลงานเนี่ยนะครับ ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เราเนี่ยก็จะทราบหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ประโยชน์นะครับหรือเหตุผลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเอง จุดมุ่งหมายของการทำใบประเมินก็คือ เพื่อให้พนักงานเขารู้ถึงข้อดีข้อเสียของตัวเองครับ แล้วเขาจะได้ปรับปรุงหรือว่าป้องกันนะครับ เรื่องของ การฟ้องร้องกลับด้วยแสดงว่ามีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ ก็คือ 1 เรื่องของตัวพนักงานเอง เขาจะได้รู้ข้อดีข้อเสียแล้วรีบปรับปรุงนะครับ กับ2นะครับ ป้องกันเรื่องของพนักงานฟ้องร้องกลับนั่นเองนะครับ ทำไมล่ะ ก็ถ้าคุณไม่มีอะไรเอกสารใด ๆ หรือว่าการเซ็นรับทราบใด ๆ แล้วคุณอาจจะแบบครบระยะสัญญาเนาะหรือว่ามีการขยับเดือนจนเลยระยะเวลา 3 เดือนขึ้นมา แล้วบอกเขาไม่ผ่านโปร ถ้าเป็นพนักงานที่หัวหมอหน่อย เขาอาจจะใช้วิธีการฟ้องร้องกลับแล้วเรียกร้องเงินจากคุณได้ เพราะคุณไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น อาจจะแค่คุยหรือเกริ่นด้วยวาจานั่นเองนะครับ เรามาดูต่อกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วคุณอาร์มก็บอกว่าไม่ใช่การทำใบนี้อย่างเดียวนะในระหว่างที่ทำเนี่ยคุณจะต้องมีมาตรฐานหรือว่ามาตรการ อย่างหนึ่งเลยก็คือการเตือนได้นั่นเอง นะครับถ้าคุณเห็นพนักงานคนนี้ทำผิดประเภทหรือว่า มันไม่เหมาะสมนะครับหรือว่าทำผิดกฎ คุณสามารถ ใช้การเตือนเบื้องต้นได้เลยครับ ก็คือแจ้งเขาเลยบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ผิดนะ หรือว่าแบบนี้มันไม่โอเคนะ ซึ่งจะมีผลต่อการประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่านด้วยนะ นี่ครับคือประโยชน์เมื่อคุณเตือนเนี่ยเขาก็จะทำมันก็จะมีอยู่2แบบอีกแหละก็คือแบบแรกนะครับก็คือเขาจะปรับปรุงตัวเลยครับหรือแบบที่2ก็ไม่มาทำงานแล้วมันก็ไม่เสียเวลาด้วยเห็นไหมครับนี่ก็คือข้อ อย่างหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของการมีมาตรการนะครับในการเตือนพนักงานระหว่าง ทำงานในช่วงพิจารณาพ้นโปรหรือไม่นั่นเองนี่คือประโยชน์ที่คุณจะเห็นเลยนะและ2คุณก็สามารถพูดได้เนอะว่าตัวเนี้ย ถ้าคุณผ่านนะเราก็อาจจะพิจารณาต่อว่าผ่านแล้วปรับเงินเดือนหรือปรับอัตราขึ้นให้คุณด้วยนะแต่ถ้าไม่ผ่านล่ะมีกี่ประเด็นไม่ผ่านก็มีอยู่2ประเด็นครับก็คือ บริษัทก็พิจารณาแล้วนะก็ออกหรือบริษัทอาจจะให้โอกาสคุณก็คือขอต่อโปรอีกสักเดือนหนึ่งดู อันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับขอเสริมเนาะในเรื่องของ ตัวมาตรการที่เมื่อกี้เราเรียกว่าการเตือนเนาะการเตือนนะครับคุณเตือนด้วยวาจาไปแล้วคุณควรจะทำเป็นเอกสารรับทราบนะครับให้พนักงานท่านนั้นเซ็นรับทราบด้วยนะครับว่าเรามีการเตือนด้วยวาจานั่นเองนะครับก็ควรจะทำให้ ในส่วนของการรับทราบไปด้วยนะครับ แล้วในการทำใบประเมินเขาเขียนอะไรบ้างแล้วควรทำอะไรล่ะ อย่างที่ผมได้คำแนะนำจากคุณอาร์มนะครับก็คือหลักๆคุณก็จะเขียนเป็นข้อเนาะที่คุณมองว่าคุณจะพิจารณาอย่างไรบ้างอย่างของทางผมนะก็จะมีประมาณด้วยกันประมาณ8ข้อนะครับแล้วก็มีช่องคะแนนอย่างเช่น1-4นะว่าเราจะให้ ท่านเนี้ยกี่คะแนนแล้วมาพิจารณาตอนท้ายดูว่า รวมแล้วเขาได้คะแนน ถึงนะครับ 60% ขึ้นไปหรือไม่ ถ้าน้อยกว่า 60% มันก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้มากกว่า60ก็ผ่านในดันสมมติว่าเราพิจารณาทุก1เดือนเนาะก็ผ่านแล้วก็ไปดูในเดือนถัดไปและคุณสามารถชี้ได้นะว่าในข้อไหนที่คะแนนคุณยังน้อยหรือควรปรับปรุงคุณก็มาเร่งสปีดอีกนิดนึงนะครับก็คือทำให้ผลงานประจักษ์นั่นเองให้บริษัทเห็น อันนี้ก็จะเป็น วิธีการแล้วเราก็จะได้ดูเขาได้อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะครับ อย่างบางข้อผมก็จะมีเขียนว่าเรื่องของวินัยการทำงานก็อย่างเช่นตรงนี้ช่องนี้ ความเข้าใจในการทำงานกระบวนการทำงานว่าเป็นยังไงบ้างเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ การเข้ากับผู้ร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาว่า เขาเข้าใจง่ายไหมหรือเป็นคนยังไงไม่เอาเลยหรือว่าคนเดียวเราก็จะให้คะแนนตรงนี้ส่วนนี้ไป ความเชื่อใจล่ะ อย่างเช่นแบบเรารู้สึกเลยทางเรารู้สึกว่าเฮ้ยหลับตาแล้วนึกถึงคนนี้เลยต้องเรียกคนนี้แหละ เข้ามาหรือนึกถึงคนนี้คนนี้ต้องทำด้านนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วในใบประเมินเนี่ยก็ควรจะมีทั้ง2ช่องทางนะครับก็คือ1เราสามารถในส่วนของนายจ้างก็มีช่องในการเซ็นรับทราบนะครับเซ็นแจ้งให้ว่าประเมินในครั้งที่1เป็นแบบนี้นะครับส่วนของช่องพนักงานท่านนั้นก็ต้องเซ็นรับทราบด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีหัวข้อคำแนะนำเพิ่มเติมคุณก็สามารถเขียนได้นะครับว่าอยากให้ พัฒนาหรือว่าไปฝึกปรือในส่วนของ ด้านไหนอะไรยังไงนั่นเอง หวังว่านะครับในเรื่องของการทำ ประเมินผ่านโปรนะครับซึ่งต้องทำใบประเมินเนี่ยก็คงเป็นที่กระจ่างนะครับว่าเฮ้ย อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่ใช่ว่าต้องรอไปจนถึงแบบ3 เดือนเนาะหรือ4 เดือนแล้วก็บอกอ่ะไม่ผ่านเนาะหรือว่าเราแบบเฮ้ยไม่อยากเตือนอ่ะปล่อยไปแล้วก็เดี๋ยวพอครบเดือนที่3เดือน4แล้วก็บอกว่าไม่ผ่านมันก็จะเสียเวลาทั้ง2ฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเรื่องของการประเมินเป็นทุกๆช่วงเนาะแบบว่า2 เดือนกับ1 เดือนหรือว่า1 เดือน1 เดือน1 เดือนเนี่ยมันก็จะเป็นการ กระตุ้นนะให้พนักงานนั้นคนนั้นนะเพิ่มศักยภาพหรือเราได้ดูออกด้วยว่าคนนั้นเขา แบบอยากทำกับที่นี่จริงๆจังๆมากน้อยแค่ไหนและมองออกว่าแต่ละข้อเขาพัฒนาได้ดีและเหมาะที่จะรับคนนี้หรือไม่นั่นเองนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเพื่อนๆมีวิธีเคล็ดลับในเรื่องของการทำใบประเมินผ่านโปรหรือรูปแบบยังไงก็เอามาแชร์กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ